เมินใส่หรือว่าเหมือนจะหาเรื่องก่อน เอามีอย่างสิบอกแม่นบอก
เนี่ย แทนที่คนเมื่อยเมื่อยสิมาถาม ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับแนนโนเองในช่องเก้าแต่แนว Channel ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับแนนคนเดียวแน่นอนว่าต้องมีอะไรสนุกสนุกมาทำนะคะ ที่ผ่านมาทุกคนจะเห็นว่าก้าวเนี่ยแกล้งแนนแบบบ่อยมากแล้วแนนนะไม่ค่อยมีเวลามาแกล้งคืนไง เพราะว่าเมื่อกี้กิจกรรมที่มหาลัยหนักมากแล้วก็เรียนหนักนะคะ ก็เลยแบบโดนแกล้งอยู่คนเดียว กลับมาเหนื่อยๆโดนแกล้งทุกวันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมีเวลานิดนึงก็เลยมาทำคลิปนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่เราจะได้อยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วจริง เดี๋ยวจะได้ย้ายหอพักกันแล้วนะคะ อืมจะเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำ <laughs> และคอนเทนต์ของเราวันนี้นะคะ แนนตั้งใจที่จะมาทำคลิปแกล้งก้าวโดยการที่แนนเนี่ยจะแกล้งเมินใส่หรือว่าเหมือนจะหาเรื่องก่อนนะคะ หาเรื่องประมาณว่าเออไปทำอะไรมา มีอะไรที่ยังไม่บอกแนนไหมนู่นนั่นนี่ พอแนนพูดเสร็จแนนก็จะเมินจะเงียบไม่คุยด้วยตลอดทั้งวัน เออทั้งคืนก็ว่าได้ ตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้วเพราะว่าตอนนี้ก้าวไปเล่นดนตรีนะคะ ไปทำงานเล่นดนตรีแล้วแนนอะอยู่บ้านคนเดียวก็เลยจะมาเปิดคลิปรอนะคะ เดี๋ยวเปิดคลิปเสร็จแนนจะเอากล้องไปตั้งไว้เดี๋ยวก้าวมาเราจะมาเริ่มแผนการกันเลยนะคะ จุดประสงค์ของแนนวันนี้นะคะ แนนตั้งใจจะให้ก้าวหัวร้อน ให้ก้าวโกรธนะคะ ว่าเออเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าก้าวเนี่ยจะหัวร้อนไหมนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีความผิดเลย แต่เขาก็ต้องมาโดนนอยใส่อะไรเงี้ย ทั้งมันเหนื่อยๆกลับคืนมาด้วยแหละ โอเคทุกคน แนนจะเอากล้องไปตั้งไว้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
Two hours later.
ฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้ ของที่บนล็อกของไว้ ปวดเมื่อย เป็นล้าๆขนาดไม่ได้ออกกำลังกาย เมื่อย โอ้ย โอ้ เป็นยังอีกเนาะมัน อืม เอง เป็นยังอีก เดี๋ยว
ก็มีหยังสิบอกแม่นบ่
เนี่ย เรื่อง
มีบ่ล่ะ
เรื่องหยังมื้อนี่ บ่มี
บ่มีก็แล้วไป
เอา แปลกๆมาฮอดก็ บ่ปากเนาะ แทนที่คนเมื่อยๆสิมาถาม บอกว่าเมื่อย เป็นหยังอีกนี่ ไปเฮ็ดหยังมาผู้ใดบอกอิหยังผู้ใดก๊อปหยังอีก หืม สนใจแหน่คนเว้านำอะ เป็นหยังไปเห็นอิหยังอีก คือเว้าจั่งซี้ บอกนำก็บอก เป็นหยัง ฮะ บ่ปาก ไม่พูดใช่ไหม ฮะ จะพูดดีๆไหม ฮะหรือจะให้ทำอะไร ฮะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย เอา กูฮ้อน โอ้ ฮ้อนแม่งเลยวะ เมื่อยก็เมื่อยว่าเต็ง ขนาดบ่ได้บอกกำลังกายมาอีกมื้อนี้ ผู้ใดไปบอกอิหยังมา หืม อิหยังน้อเฮ็ดอิหยังบ่ได้บอกบ่ได้บอกก็บอกอยู่นะว่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเดะ มีหยังเช็คเบิ่งแหน่บ่เชื่อ บ่มีผู้ใดอิหยังนะ เครียดหยังให้บ่นี่ อิหยังก็คุยกัน ได้บอกได้อธิบายให้กันฟังบ่แม่นว่า เงียบ เงียบสิรู้ติว่าเป็นหยังเอา นี่ เว้านำก็บ่เว้านำอีก เฮ็ดหยังกูก็ได้ เป็นหยัง ปวด เบิ่งรูปเสย กินหมูกระทะกลับมาเป็นซี่จ้อย อารมณ์ใดอีก โอ้น้ำก็บ่น้ำ ปากกึกตี
ปากกึกติ
ศูนย์แล้วได้บ่อน ศูนย์แล้ว อี โล เป็นคนเด็ดวะ อืมอย่างเด็ดเลยสัก หนาเลย บ้า รู้สึกรักเลย รู้สึกว้าว รู้สึกห่วงใย อหย่าง
เฮ็ดอีหยัง
นั่นบ่น้ำบักโดนบ่น้ำ เป็นหยังเราถามว่าเป็นหยังเงียบสักแตกสิฮะ เงียบทำไมฮะเงียบทำไมเงียบอย่างนี้ใช่ไหมชอบเงียบเงียบใช่ไหม ฮะ เอาไง เอาได้ได้ได้ อี เดี๋ยวใช้ความรุนแรงใช่ไหมน้อง เดี๋ยวพี่ใช้ความรุนแรงใช่ไหม ฮะ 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 ฮะเอาไง ฮะ เอาไงบอกมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไง ฮะ หาเรื่องเหรอเราฮะเอาไงฮะ เอาไงเราอะฮะเอาไงจะพูดไหมเฮ้ยทุบแม่งเลยคอมเนี่ยทุบแม่งเลยสัตว์ ฮะเป็นยังฮะ เอาเป็นยังฮะ
อุ้ย
สิว่าว่าว่านั่นเป็นยังเป็นยังผู้ใดบอกว่ายังเป็นยังนั่น
ไม่มีอะไรอารมณ์ดีแล้ว
เอา อิหยัง
ไม่มีอะไร
เอา แม่นหยัง
บ่มีหยัง
นี่หยังแบบใด
ก็บ่มีหยัง
เป็นหยังถามกูบอกเป็นหยังว่าไปเฮ็ดหยังมามื้อนี้เป็นหยัง กูบอกมึงสั่น ฮะถามดู
อืม
เป็นหยังบอกมาดีๆดู
ไม่มีอะไร
บ่มีหยังอีหยัง
ก็ไม่มี
เอาเราขอมาถามว่าอีหยังเฮ็ดหยังเจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
ก็มี
บอกน้ำบ่บอกน้ำ อยากหัวร้อนติ อาบน้ำเด้อสั่น
อืม
ไอ้ก็เป็นคน
ทุกคนคือตอนเนี้ยแนนหลุดไงเพราะว่ามัน มันหลุดแบบ ขำอ่ะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่เฉลยนะคะว่าแนนทำคลิปแกล้ง แต่ก็เดี๋ยวดูอีกก่อน เดี๋ยวแนนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งวันเข้ามาแนนก็จะเป็นเหมือนเดิม
Okay. Five minutes later.
เด้งสบู่นี้ได้ไหมอาบน้ำอ่ะสบู่นี้ได้ไหมนี่เขาแก่แล้วนะเด้งไม่ยังอีกวะเนี่ยเขาบอกอีกแล้ว Hello and must me อะไรระบอยปอดไปอะไรสัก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  Is it very well? เป็นยังอีกมึงนึกว่าผมมีอย่างอะไรกูว่าเขาห้องเขาซื้อเขาซื้อขนมมาฝากเต้งอ่ะเขาลืมบอกเอาไหมเขาซื้อมาฝากเต้งนะเขาลืมบอกแน่เขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อนี่ให้เต็งเอาไหมเอาไหมจักอย่างหนูเว้ยไปยังอีกเหรอถามดูฮะไปยังผู้ใดในเครียดอีกฮะบ่น้ำเป็นยังบ่น้ำเขาหืมไปยังไปยังเสาเล่นกูว่าน้ำเอานั่นนั่นบอกกัน
เขาทำคลิปแกล้
กูว่า
ง
เรื่องอย่างแกล้งอะไรแกล้งอะไร
เฮ้ยมันสิเห็นดัก
แกล้งอะไร
ไม่อยากทำ
เป็นอะไร
มันสิเห็นดักคุณอะกล้องอยู่นู่น
แกล้งยังนี่ฮะแกล้งเรื่อง
เห็นไหม
แกล้งเรื่องอย่าง
แกล้งเครียด
แกล้งหาเรื่อง
อ่ะ
เพื่อ
เอาก็ให้หัวร้อนหน่อยมึงก็ว่า
อีหยังติ